ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมเพนด้านะครับ วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะไปพาไปดูเซต PARAGON นะครับว่าการสะสมเซตเนี่ยเป็นยังไงนะครับว่าต้องใช้ฮีโร่ตัวไหนหรือว่าใช้ ไอเทมตัวไหนบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราแบบไม่รู้ว่า PARAGON คืออะไรนะครับผมก็คือเป็นเสียงกับสีชื่อนะครับ ก็เซตนี้นะครับไม่เหมือนกับเซต8บิตนะครับ คือเราสามารถสะสมฮีโร่ครบปุ๊บเนี่ยก็คือรับไปเลยนะครับผมเซต PARAGON เซต PARAGON เนี่ยก็จะอยู่ในฮีโร่แม็กมัดนะครับ ไหนอยู่ไหนวะ อันนี้เนี่ย ก็คือเซตนี้ เองนะครับผม
Come in, come in.
ที่มาเขียนเป็นรูปตัว P นะครับผมเซต PARAGON เนี่ยจะแพงกว่า8บิตนะครับผมก็คือเราสะสมเซตทั้งหมดเนี่ยก็คือรับไปเลยนะครับผมทั้งสีชื่อและก็ อาราเซอร์นะครับผมก็จะมีฮีโร่ดังนี้ผมแม็กมัดนะครับ1ตัว ตัวที่2เป็นด็อกเตอร์นะครับ ตัวที่3เนี่ยเป็น ทอนชิลเลอร์ จูชอนมาหาว่ายังไงไม่รู้ <laughs> หาไม่ออกเหมือนกันตัวที่3ตัวที่4เป็นปั๊บเป็ดนะครับตัวที่5เป็นเบย์มอสตัวที่6เป็นวิชแนกนะครับผมตัวที่7เป็นวิสเลตัวที่8เป็นเรเวนนะครับตัว ที่9เป็น กาเซียส ตัวที่10เนี่ยเป็นรัสซูลี่นะครับ ตัวที่11เป็น ลิฟวอล์กเกอร์นะครับโอ้โห นี่มันแบบสาย ซับนี่หว่า PARAGON ไม่มี carry เลยเหรอวะเฮ้ยมีอ๋อมีปั๊บเป็ด1ตัวมีปั๊บเป็ดแค่ตัวเดียว ส่วนตัวที่12เป็นพาราไซนะผม แล้วก็ ตัวที่13ป่ะตัวที่13เป็นแอมพาร์นะครับผมโอ้โหเซต PARAGON เนี่ยเป็นเซตอันนี้ดีกว่าเซต sup กี่ตัวเนี่ย1 2โอ้โหแม่ง sup เกือบทุกตัว <laughs> ยกเว้นปั๊บเป็ด เบย์มอสด็อกเตอร์แม็กมัดนะครับโอ้แม็กมัดก็เป็น sup อีกโอ้โหเหี้ย sup ทีมนี่หว่าก็เมื่อเราซื้ออีลบ
See you
ซีลบอีเลย
soon.
ซีโร่โอ้ยแม่งร้อนในยังไม่หายนะ
Welcome back, warrior.
<laughs> ก็จะได้ ปลดล็อกเสียงนะครับก็คือเสียงนี้เสียง PARAGON นะครับผม
The bloodstone is yours, warrior. Two gems bathed in blood.
นี่ แล้วก็ปลดล็อกสีชื่อของ PARAGON ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมใช้ดูแล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับผมสแมกดาวของ PARAGON นะครับผม กดเท่เป็นไงล่ะ เท่ปะล่ะเท่ดี ก็99ก็มีแค่ นี้นะครับผมสำหรับเซต
See you again soon.
PARAGON ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดถูกใจแล้วกด subscribe ให้ผมด้วยต่อไปเนี่ยผมจะไปทำเซต เซตอะไร ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะหาเซตอะไรดีอาจจะเป็นเซตฮีโร่แบบ
Welcome back, warrior.
เอฟเฟกต์เพิ่มเติมแบบเรืองแสงได้หรือไม่ก็อาจจะไปหาเซตอะไรวะ เซตพวกแบบฮีโร่แบบ เก็บครบสะสมเซตแล้วแบบปลดล็อก เอฟเฟกต์ฮีโร่แบบเนี้ยก็อาจจะเป็นได้ครับผม EP ต่อไปถ้าผมมีเวลาว่างนะครับก็สำหรับ EP นี้อ้าว เซิร์ฟเป็นเฮียเลยเนี่ย โอ้ เซิร์ฟไม่รู้เป็น อะไร นะครับผมก็ช่างมันครับผมไม่เป็นไร
See you again soon.
ก็วันนี้ก็วันวาเลนไทน์นะครับผมสวัสดีวันวาเลนไทน์กันด้วยนะครับก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ